สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Nuple Channel ค่ะ และนี่คือ Tarotartist ค่ะ มาต่อกันที่ดวงความรักนะคะ คลิปนี้เป็นของชาวธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนูนะคะ มาดูกันว่าความรักในช่วงวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า กันยายน หกเจ็ด นะคะ ความรักของคนธาตุไฟ คนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีคู่แล้ว ความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้าง ไพ่ที่เปิ้ลจะใช้มีสี่สำรับเหมือนเดิมค่ะ ทาโร่ ไพ่คู่บุญนะ Character Emotion Cards มาดูอารมณ์ความรู้สึก แล้วก็ Love Story Oracle นะคะ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ค่ะ ช่องของเปิ้ลเป็นการดูแบบโหราศาสตร์สากลนะคะ เพราะฉะนั้นการแบ่งวันที่ราศีจะไม่ตรงกับของไทย เช็ควันเกิดของคุณดูก่อนที่ใต้คลิปว่าคุณอยู่ในราศีธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูตามแบบช่องของเปิ้ลหรือเปล่า ถ้าใช่คลิปนี้คุณดูได้เลยค่ะ เป็นของคุณ แต่ว่าถ้าไม่ใช่แปลว่าที่คุณทราบเป็นแบบไทย ลองเปิดใจดูแบบสากลดูก่อนเนอะว่าตรงมากน้อยแค่ไหน แต่ถ้าอยากดูแบบไทยร่วมด้วยก็สามารถทำได้ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่รู้เวลาเกิดเป๊ะๆ แนะนำว่าให้ลองหาลัคนานะ ช่องเปิ้ลหลักๆเลยจริงๆเนี่ยจะยึดลัคนาแล้วก็วันเกิดเป็นหลัก แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากจะดูตามราศีไทยดาวจันทร์ดาวศุกร์ก็สามารถทำได้ เพราะคลิปแบบนี้ทำให้คนหมู่บ้างเนอะ พลังงานก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง เราดูเป็น entertainment ดีที่สุดนะคะ มาเรามาเริ่มกันที่ไพ่คู่บุญเลย อยากจะบอกอะไรคนธาตุไฟบ้าง เมษสิงห์ธนูนะคะ ไพ่คู่บุญอยากจะบอกว่ามา อภิมหาเศรษฐีตายแล้วอะไรมันจะรวยอู้ฟู่อู้ซ่าขนาดนี้ ต้องบอกค่ะว่าคนธาตุไฟคุณอาจจะแบบทำมาหากิน มุ่งมั่นกับเรื่องของความมั่งคั่งมั่นคง แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะ แบบทำมาหากินก่อนอะไรเงี้ย หรือคุณอาจจะมีโอกาสได้ไปเจอเจอกับใครที่เขาดูเป็นคนแบบร่ำรวยมีฐานะการเงินดูแบบว่าสุขสบายแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าไพ่อภิมหาเศรษฐีเนี่ยจะลิงก์อะไรกับคุณบ้างนะ เรามาเริ่มกันที่ Character Emotion Cards ก่อนมาอารมณ์ความรู้สึกของคนธาตุไฟเนาะเมษสิงห์ธนูในช่วงจังหวะเวลานี้นะคะ ครึ่งเดือนแรกของเดือนกันยายนนะ อารมณ์ของคุณจะเป็นประมาณอะไรยังไงบ้างมาค่ะ ใครอยากได้ไพ่อันนี้ยังมีอยู่นะจ๊ะ ปากแข็งสั่งกันได้นะ ใจดีอ่าปากแข็งใจดี โกรธง่ายหายเร็ว โอเค รักดูแลตัวเองดี โอ้ยไพ่ดีดีอ่ะ สุดโต่งไม่มีตรงกลาง แล้วก็ธรรมะธรรมโม โอ้ยคุณดูแบบดูโอเคมากๆเลย เปิ้ลคิดว่าคุณอาจจะรวย คุณอาจจะมีตังค์ แล้วก็ช่วงนี้มันอาจจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือคุณเยอะก็ได้นะ ก็ต้องตั้งสติดีๆ เพราะว่าคุณใจดี และไอ้คำว่าปากแข็งอะบางทีมันอาจจะเหมือนแบบ ไม่กล้าปฏิเสธก็ได้อะก็ต้องระมัดระวังแล้วมันทำให้คุณโมโหได้ เพราะฉะนั้น อ่าคิดดีๆค่ะ คุณอาจจะแบบช่วยเหลือผู้คนเอาเท่าที่คุณไหว อะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณสบายใจหรือพอใจจะช่วยคุณก็ช่วยละกัน อะไรที่มันดูแบบเกินไปก็อย่าเนอะแต่ว่าเนี่ยด้วยความเป็นคนสุดโต่งไม่มีตรงกลางเนอะมันก็อาจจะทำให้คุณอารมณ์ปี๊ดปาดได้ เพราะว่าคนธาตุไฟเป็นคนโกรธง่ายหายเร็วอยู่แล้วอันนี้เป็นธรรมชาติของคน ธาตุไฟเนอะก็เนี่ยสวดมนต์นั่งสมาธิอะไรก็อาจจะช่วยให้คุณแบบ calm down แล้วก็ happy มากขึ้นได้นะ โดยรวมค่อนข้างดีนะ เพราะไพ่อะเปิ้ลมองว่าดีหมดเลย มันไม่ได้มีอะไรที่ไม่โอเค แค่ความสุดโต่งเท่านั้นเองที่เราอาจจะต้องหาสมดุลตรงกลางนิดนึงเนาะว่าทำยังไงมันถึงจะพอดีสำหรับเราอ่ะเปิ้ลเลยมองว่าเฮ้ยจริงๆน่าจะเป็นคุณมากกว่านะที่ เหมือนถ้าเกิดคุณบอกว่าคุณไม่ได้รวยไม่ได้มีฐานะดีคนอื่นก็มองมาว่าคุณมีอ่ะนึกออกปะก็เลยอาจจะมีคนอยากจะมาขอความช่วยเหลือคุณก็ได้ หรือถ้าเราบอกเราไม่มีจริงๆ แล้วเราติดขัดยากลำบากเราอยากจะไปขอความช่วยเหลือคนที่เป็นอภิมหาเศรษฐีอะไรเงี้ยเปิ้ลก็เชื่อว่า ไม่ต้องปากหนักค่ะ ไปลองขอความช่วยเหลือได้ เพราะคุณจะไปเจอคนที่ใจดีที่เขาจะช่วยได้เออบางทีเขาอาจจะแบบปากกับใจไม่ตรงกันก็ได้นะเออเพราะฉะนั้นเราก็ค่อยๆ ใช้ความจริงใจในการเข้าไปขอความช่วยเหลือ แต่ว่าไม่ได้ไปหลอกเขานะเออถ้าอย่างนั้นนะมันจะไม่ work นะคะโอเค มาเรามาเริ่มกันที่ทาโร่กันเลย คนโสดค่ะ คนโสด อ่าความรักจะเป็นยังไงเนาะเราจะไปเจอคนที่เขาแบบรวยอะไรอย่างงี้ป่ะหรือว่าเราแบบโอเคทำแต่งาน ก็เลยไม่ได้หมกมุ่นเรื่องความรักหรืออะไรยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ความรักคนโสดค่ะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ เป็นยังไงบ้าง คนโสดเมษสิงห์ธนูค่ะธาตุไฟนะ ความรักของคุณ ว้าวสิบดาบเลยอะอะไรกันเนี่ย Temperance เก้าเหรียญอือหือห้าดาบ โอเค The Tower แล้วก็สี่เหรียญตายแล้ว คนโสดชัดมากเลยอะมันเหมือนกับว่าคุณอาจจะรู้สึก hurt fail อกหักรักคุดอะไรมาก็ได้นะ หรือมันมีเรื่องให้คุณ ถ้ามันไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นแปลว่าคุณอาจจะฝังใจ หรือไปฟังเรื่องคนอื่นมา หรือว่าเออมีใครทำร้ายจิตใจคุณอะไรก็ได้ เพราะฉะนั้นไม่เอาแล้วอารมณ์ไม่แบบมันแบบมันไม่โอเคกับการที่จะมีเรื่องความรักความสัมพันธ์อารมณ์ค่อนข้างจะแบบหุนหันพลันแล่นแปรปรวนจริงๆ เมื่อกี้ Character Emotion Gas บอกว่าโกรธง่ายหายเร็ว แต่ว่าคุณจำเป็นต้องหาทางระบายออกนะเปิ้ลมองว่าคุณอาจจะต้องไปนั่งสมาธิสวดมนต์ไปทำใจสบายๆไปเที่ยวไปอะไรก็ได้ คือแต่ละคนจะมีวิธีในการผ่อนคลายความเครียดไม่เหมือนกันเนาะทำยังไงก็ได้ให้เราหายแปรปรวน อาจจะเปลี่ยนสถานที่ไปท่องไปเที่ยว มันอาจจะดีขึ้นได้ เพราะว่าเนี่ยหุนหันมากเลยค่ะ มีทั้ง The Tower มีทั้งสิบดาบ ก็ต้องระมัดระวังอารมณ์ ไอ้ความโกรธง่ายหายเร็วอะมันเป็นข้อดีที่มันหายเร็วเนาะ แต่ถ้ามันจะดีกว่านั้นคือไม่โกรธเลยจะดีที่สุด เพราะว่ามันอาจจะเหมือนพายุนึกออกปะพอตอนโกรธก็คือทำอะไรโดยที่ไม่ได้คิดสุดท้ายก็อ้าวพัง ซึ่งมันแปลว่าคุณอาจจะทะเลาะเบาะแว้งกับใครก็ได้นะ ถ้าคุณผ่านความผิดหวังเสียใจมาแน่นอนค่ะ คุณบอกว่าไม่เอาแล้ว ไม่โอเคละไม่เอาละความรัก เราก็จะมีความแปรปรวนค่ะ เราก็จะไปโฟกัสในเรื่องของการทำงานทำเงินมากกว่าเนาะซึ่งก็ ดี ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าความรักมันดูแบบยากลำบาก มันดูมีอุปสรรคปัญหา มันดูยังไม่ได้เจอคนที่มันโอเค เอาเวลาไปโฟกัสที่เงินค่ะเนี่ยคิดเรื่องเงินก่อน เพราะว่าคุณทำมาหาได้คุณจะเป็นมหาเศรษฐีนะ คุณแบบไปทำงานเลยไปหาเงินเลย มันจะดีกว่า ถ้าความรักมันยังแบบ ยังลุ่มลุ่มดอนดอนยังไม่โอเคนะคะ อันนี้ก็ปล่อยไป แต่ถ้าเกิดใครมีคนคุยหรือว่าเออโอเค คุณอาจจะไม่มีคนคุยเลยก็ได้นะ แล้วก็ไม่ได้ผิดหวังเสียใจอะไรมา ระมัดระวังอารมณ์ที่ทำให้ปะทะทะเลาะกับคนใกล้ตัว คนรอบตัวได้ แล้วคุณก็จะมาเซ็งนึกออกป่าว่าแบบไม่น่าเลย ไม่น่าทำแบบนี้เลยเออมันไม่โอเคอะไรแบบนี้เนอะก็โสดไปก่อนแต่ระวังเรื่องอารมณ์ อันนี้ก็เตือนแล้วเตือนอีกเนอะว่าโอเค ช่วงนี้เราอาจจะไม่เหมาะกับการจะไปสังสรรค์หรือปฏิสัมพันธ์กับใครทำใจสบายๆไปหาอะไรทำที่ผ่อนคลายความเครียดค่ะ จะขึ้นไปกรี๊ดบนดาดฟ้า หรือว่ากรี๊ดกับหมอน หรือว่าจะแบบเข้าห้องน้ำไปแบบเอาหน้าจุ่มน้ำอะไรก็ได้ ที่ทำให้เรารู้สึกแบบเย็นสบายอมน้ำแข็งอะไรเงี้ยอ่ะอยากทำอะไรก็ทำถ้าเรารู้สึกว่ามันจะดีขึ้นนะ เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะขี้โมโหอ่ะเออโมโหได้ง่าย เนาะอ่ะก็ต้องระวังเพราะว่าถ้าเกิดเหตุไปละ มันก็เหมือนกับว่าเราก็จะมาแก้ทีหลังมันก็มันก็ไม่ดีเนาะมันก็ไม่ไม่ทันแล้วอะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็เป็นคำเตือนละกันนะจ๊ะต่อมาไพ่อ่า อ่าอะไรนะไพ่ Love Story Oracle ค่ะอยู่ๆก็จำชื่อไพ่ไม่ได้มาคำแนะนำหนึ่งใบให้กับคนโสดธาตุไฟค่ะ ช่วงนี้ปูดปาร์ตเนาะ โอเค Family อ่าอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องเนอะอาจจะเป็นเรื่องเงินเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวอะไรได้หมดเลยนะก็ช่วงนี้โฟกัสกับตัวเองกับครอบครัวก่อนก็ได้ทำงานหาเงินใช้เวลากับครอบครัวของเราอาจจะเป็นเราอาจจะแบบมีลูกอยู่แล้วก็ได้เนอะอาจจะเป็นแบบเหมือนเลิกมาแล้วก็มีลูกก็ได้หรือถ้าคนที่ไม่มีก็โฟกัสที่พ่อแม่พี่น้องญาติหลานอะไรก็ว่ากันไปเนอะเนี่ยมันจะทำให้คุณ happy มีความสุขมากกว่านะถ้าอยากมีครอบครัวตอนนี้เปิ้ลคิดว่าไม่ work นะใครที่มีครอบครัวมาแล้วมันอยู่ในภาวะของการที่แบบทะเลาะเบาะแว้งกำลังจะเหมือนแบบเคลียร์ปัญหาเพื่อจะแยกอะไรเงี้ยก็ค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆคิดค่ะมันจะไม่เร็วนะเปิ้ลใช้คำนี้มันจะใช้เวลาละกันแล้วก็อย่าใช้อารมณ์ชั่ววูบทำอะไรก็ขอให้มีสติมากๆเนาะใครที่มีครอบครัวแล้วอยู่ๆแบบหรือมีแฟนแล้วเลิกกันอะเนาะแล้วก็กลายมาเป็นสถานะโสดอะมันก็มีพลังงานของการที่ยังเคลียร์ไม่จบเนาะเพราะฉะนั้นก็ค่อยๆค่อยๆนะส่วนใครที่แบบโสดสนิทอะไรเงี้ยหรือว่าเลิกมานานแล้วอะไรเงี้ยเราก็จะโฟกัสกับการอยู่กับครอบครัวหรือว่าไปแก้ปัญหาเกี่ยวกับครอบครัวซะมากกว่าอาจจะเป็นเรื่องเงินเงินทองทองก็ได้เรื่องความสัมพันธ์เรื่องอะไรก็ได้เนาะก็เอาพลังงานไปใช้แก้ปัญหาทีละจุดทีละจุดละกันถ้าความรักยังไม่รีบก็พักไว้ก่อนนะจ๊ะโอเคประมาณนี้สำหรับคนโสดธาตุไฟนะต่อมา มาค่ะ คนมีความสัมพันธ์เนาะแต่ว่ายังไม่ชัดเจนนะคะคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนสถานะในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า กันยายนจะได้พัฒนาไหมหรือความสัมพันธ์จะเป็นยังไงเนี่ยมาดูซิความสัมพันธ์จะเป็นยังไง มาค่ะความสัมพันธ์จะเป็นยังไง มา หกเหรียญ สี่ไม้ Judgment ว้าว Queen ดาบ King เหรียญ แล้วก็ Strength โอเค คุณสองคนเหมือนแบบมีความแตกต่างกันเยอะเหมือนกันเนอะเพราะมันเป็น Queen ดาบแล้วมี King เหรียญเนี่ยก็คือคนนึงเป็นดาบคนนึงเป็นเหรียญอยู่แล้ว แล้วมี Strength ที่ใต้สำรับคนนึงเป็นเป็นคนอีกคนนึงเป็นเป็นสิงโตเงี้ยนึกออกไหมแปลว่าเราสองคนมีความ conflict มีความแตกต่างมีไลฟ์สไตล์มีอะไรก็ได้ที่มันมีความแตกต่างกันเยอะ มันไม่ใช่ว่าแปลว่าจะไปด้วยกันไม่ได้นะ แต่มันต้องปรับจูนกันเยอะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะต้องแบบให้โอกาสซึ่งกันและกันบางทีก็แบบมีอะไรไม่ได้ดั่งใจบ้าง ก็ลิ้นกับฟันก็ต้องปรับจูนเข้าหากันอะไรเงี้ย ถ้ายังอยากไปต่อในความสัมพันธ์เนาะ ก็ต้องค่อยๆปรับจูนกัน เปิ้ลคิดว่ามันอาจจะยังไม่ได้ สะดวกหรือพร้อมหรือว่าสุกงอมในการที่จะเป็นแฟนกันเนาะ judgment ขึ้นมาก็แปลว่าเออมันอาจจะต้องใช้เวลาในการค่อยๆค่อยๆเรียนรู้ทำความรู้จักกันไปเนาะ แล้วถ้าเกิดอยากเป็นถึงขั้นครอบครัวมันก็ต้องค่อยๆ เพราะว่ามันมีความแตกต่างกันเยอะ หรือในกรณีของการที่เราไปเจอกับคนที่เขามีคู่มีแฟนแล้ว แล้วเขาบอกเราว่าเขาจะเลิกกับแฟนนู่นนี่นั่น ซึ่งมันอาจจะยังติดขัดอยู่นะ มันมองว่าก็อาจจะยังไม่ได้เลิกในตอนนี้ ก็ลองดูดีๆค่ะว่ามันมีเหตุมีผลไหมกับการที่เขาบอกเราเนี่ยมันจริงไหมหรือเขาโกหกเราเพื่อเลี้ยงเราอยู่ในความสัมพันธ์อ่ะอันนี้ก็ต้องดูดีๆจริงๆนะ ให้มีสติมากๆ เพราะเปิ้ลเชื่อว่าคุณจะมีสติ แต่แค่ว่าถ้าเราบางทีใจเรายังอยากให้โอกาสเนาะเราก็อาจจะยังอยากไปต่อ ซึ่งอันนี้เป็นฟรีวิวของคุณเลยค่ะที่คุณจะเลือกเนาะเพราะเปิ้ลมองว่าถ้าคุณไปเจอคนที่เขามีคู่มีแฟนแล้ว จังหวะเวลามันอาจจะยังไม่ใช่ตอนนี้ไม่ใช่พูดแล้วแบบเขาเลิกกับคนอีกคนนึงแล้วมาอยู่กับคุณได้เลยอะไรเงี้ยมันอาจจะต้องใช้เวลาด้วยปัจจัยต่างๆ นานาเนาะแต่ถ้าไม่ถ้าต่างคนต่างโสดแล้วเป็นคนคุยกัน เอ้ยมันอาจจะต้องยังใช้เวลาในการเรียนรู้ปรับจูน เพราะว่ามันขนาดยังไม่เป็นแฟนกันยังทะเลาะเบาะแว้งหรือมันยังมีแบบเอ๊ะเอ๊ะอะไรอย่างเงี้ยบ้างพ่อแง่แม่งอนกันบ้างอยู่เลยอ่ะเพราะฉะนั้นก็ค่อยๆทำความรู้จักกันไปก่อนว่าเฮ้ยจริงๆแล้วว่าเราเหมาะกันจริงๆไหมถ้าเกิดไปเป็นแฟนกันมันจะรอดไหมอะไรอย่างงี้เนอะอาจจะต้องใช้เวลาดูเพราะฉะนั้นอย่าพึ่งรีบนะคะแต่ตัดกันไม่ขาดหรอกเอาจริงเปิ้ลยังไม่เห็นว่าคุณจะแบบตัดความสัมพันธ์นี้นะเออต้องพูดแบบนี้ก่อนเพราะว่ามันยังมีความพันธนาการกันอยู่ถึงแม้จะมีอุปสรรคปัญหาทะเลาะเบาะแว้งงอนกันบ้างหายบ้างอะไรเงี้ยมันก็จะยังคงอยู่ในความสัมพันธ์นะจ๊ะต่อมา Love Story Oracle ค่ะหนึ่งใบให้คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะไพ่อยากบอกว่ามา แนะนำอะไรคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคะ Security อะเป็นไข่ในหินเลยนะอ่ะเป็นไข่อยู่ในแบบรังนกอะไรแบบนี้เนาะก็แปลว่าต้องการความปลอดภัยค่ะถ้าเกิดคุณให้คุณพิจารณาในเรื่องของความปลอดภัยและกันไอ้ความปลอดภัยในที่นี้หมายถึงว่าพึ่งพาได้ เหมือนจริงจังจริงใจแบบอยู่กับคนนี้แล้วคุณรู้สึกคุณปลอดภัยอ่ะเหมือนบ้านของเราอยู่แล้วแบบเป็นโฮมมี่อยู่แล้วรู้สึกปลอดภัยไหม หรือว่าเรารู้สึกแบบเออ unsecure อ่ะคือรู้สึกแบบไม่ปลอดภัยเลยอ่ะไม่รู้ว่าเขาไปเจอใครอะไรยังไงมันไม่สามารถไว้วางใจได้ก็อาจจะไม่ใช่เนาะแต่ถ้าคนคนนี้เฮ้ยมันรู้สึกปลอดภัยกับการที่จะมีความสัมพันธ์กับเขาเปิ้ลก็มองว่าคนคนนี้ก็แปลว่าใช่และสามารถพัฒนาได้นะก็ขอให้เป็นข้อหนึ่งเป็นปัจจัยข้อหนึ่งในการที่คุณใช้พิจารณาที่จะเลือกคู่ของคุณก็ละกันนะคะคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้เรามาดูคนคนมีคู่บ้างคนมีคู่คือเป็นแฟนกันหรือแต่งงานแล้วก็ได้มาดูค่ะคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะคนมีคู่มีแฟนแล้วความสัมพันธ์จะเป็นยังไงเอ่ยในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนกันยายนนะคะมา
โอเค
ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะจ๊ะมาค่ะ สองเหรียญ Strength อุ้ย Strength ขึ้นบ่อยมาก หกเหรียญ สิบไม้ สี่ไม้แล้วก็ห้าดาบอ่าโอเค ลิ้นกับฟันหนักมากพอๆคล้ายๆกับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะแต่คนมีคู่อ่ะโอเคคุณคงไม่เลิกกันหรอกแต่ว่ามันก็จะมีความแบบลิ้นกับฟันขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งพอทะเลาะกันก็เหมือนแบบอ่ะอยู่ห่างๆกันสักพักเหมือนเข้ามุมมุมซ้ายมุมแดงมุมน้ำเงินอย่างนี้เนาะแล้วก็ต่างคนต่างอยู่แต่ว่าถามว่ามันยังมีความมั่นคงยังไปต่อในความสัมพันธ์ไหมใช่มันอาจจะมีอะไรที่ต้องทำด้วยกันก็ได้เนาะมันอาจจะมีเรื่องของการเงินเรื่องความผูกพันเรื่องครอบครัวเรื่องการงานอะไรก็ไม่รู้ที่มันทำให้คุณพัฒนาการกันเนาะแต่เปิ้ลไม่ได้เห็นถึงอารมณ์ความรู้สึกเท่าไหร่ถามว่าจะไปต่อไหมไปเพราะว่าปัจจัยที่มันบอกว่าคุณยังไม่เลิกกันยังไปต่อเพราะว่ามันยังมีความรับผิดชอบอะไรร่วมกันยังมีอะไรที่แบบผูกพันกันอยู่เนาะมันยังมีความมั่นคงอยู่ถ้ามันไม่เหลือบากว่าแรงอ่ะมันก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าเราจะเลิกกันหรอกเนาะเออแต่ห้าดาบอ่ะมันคือความอีโก้ต่างคนต่างอยากเอาชนะต่างคนต่างมีมุมมองของตัวเองแบบเหมือนเหมือนทะเลาะกันอ่ะเป็นคนละมุมอย่างที่เปิ้ลบอกเนาะก็วิธีการแก้ไขก็คืออาจจะต้องแยกกันสักพักแยกกันไปแบบทำให้ตัวเองอารมณ์ดีขึ้นก่อนเพราะว่ามันอาจจะแบบโมโหหุนหันอะไรว่าไปถ้าเกิดมาพูดคุยเจรจาด้วยอารมณ์อาจจะไม่
ต่างหนึ่งแล้วต่าง
work เนาะก็ต้องรอให้อารมณ์ดีขึ้นค่อยกลับมาคุยกันกับอีกอันนึงคือเปิ้ลแนะนำแทบจะทุกคลิปทุกคนที่เป็นคนมีความสัมพันธ์เลยเนาะคือให้เอาใจเขามาใส่ใจเราค่ะบางทีโอเคแน่นอนเรามองในมุมเราอะมันไม่มีใครผิดถูกนะมุมเราเราคิดแบบนี้มุมเขาเขาคิดแบบนี้มันอาจจะคิดได้ทั้งสองมุมก็ได้แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเป็นคู่กันเราต้องเป็นทีมเดียวกันค่ะแปลว่าให้เราคิดว่าทำไมเขาถึงคิดแบบนี้เออจริงๆมันก็คิดแบบเขาได้เนอะอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่าแบบอยากเอาชนะทัดทานกันแล้วความสัมพันธ์มันจะโอเคมันจะไม่เหนื่อยมันจะไม่หนักจนเกินไปแล้วคุณจะไปต่อความสัมพันธ์ได้แบบมีความสุขอ่ะอันนี้คือไปต่อนะแต่ไปแบบเป็นภาระความรับผิดชอบนึกออกปะแต่มันไม่ใช่แบบเป็นความรักก็ไม่ได้อยากให้เป็นแบบนั้นนะโอเคเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะจ๊ะต่อมา Love Story Oracle ให้กับคนมีคู่ธาตุไฟบ้างมาหนึ่งใบค่ะคนมีคู่ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ โอเค เนี่ย regret มันมีความแบบโอ๊ยแบบนอยผิดหวังเสียใจป้าถึงบอกว่าความสัมพันธ์เนี้ยตอนคือคุณอะยังอยากไปต่อในความสัมพันธ์แหละแต่มันไปเพราะว่ามันอยู่กันเพราะอะไรอ่ะอันนี้มันอยู่เพราะความรับผิดชอบอยู่กันเพราะภาระหน้าที่แต่มันความรักมันมันมันหดหายใช้คำนี้แล้วกันเนอะมันไม่ค่อยชุ่มฉ่ำอะไรเท่าไหร่แล้วมันก็มีแต่ความผิดหวังเสียใจก็อยากจะให้เปิดใจเอาใจเขามาใส่ใจเราทำใจกว้างๆสบายๆแล้วก็ช่วงนี้มันอาจจะเป็นเรื่องอารมณ์ด้วยเนาะเพราะรู้สึกว่ามันมีความอ่ะมันดูโมโหมันดูมีความหงุดหงิดมันดูมีความเสียอกเสียใจมันมีความแบบอารมณ์อ่อนไหวง่ายเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์ของตัวเองให้ดีถ้าเกิดเลี่ยงได้ไปหาอะไรทำที่เราทำให้เราฮิวใจเราได้มากขึ้นแล้วเราค่อยว่ากันไม่ต้องรีบแก้ปัญหานะเปิ้ลไม่ได้แนะนำให้รีบแก้ปัญหาในขณะที่อารมณ์มันแบบ ไม่โอเคนึกออกปะอ่ะก็ค่อยๆทำแล้วกันเนอะถ้าเกิดใครอยู่ในสถานะแบบนี้แล้วก็เป็นกำลังใจให้นะก็ค่อยเป็นค่อยไปไว้ครึ่งเดือนหลังค่อยมาคิดกันอีกทีว่ายังไงแต่ถ้าเกิดว่าเป็นครึ่งเดือนแรกเนี่ยเปิ้ลก็แนะนำว่า อดทนไปก่อนแล้วก็พยายามเลี่ยงๆเนอะเลี่ยงๆแล้วให้เราแบบเหมือนฮิวตัวเองก่อนอะกลับมารักตัวเองก่อนอะไรที่ทำให้เรามีความสุขมากขึ้นทำอะไรก็ได้ที่เรารู้สึกว่าเราจะ happy และให้เรารู้สึกว่าค่อยๆดีขึ้นก่อน จิตใจคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเนาะคือถ้าเกิดว่าใจเราโอเคอะใจเรามีกำลังแล้วเราถึงจะแบบเหมือนแก้ปัญหาได้นะไม่อยากให้แก้ปัญหาในขณะที่ใจมันอ่อนใจมันล้าใจมันท้อใจมันแบบมันไม่มีกำลังก็อาจจะยากนะคะโอเคเป็นกำลังใจให้กับคนธาตุไฟค่ะเมษสิงห์ธนูนะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลโดยการกด Super Thanks นะกดกระดิ่งกันไว้ก็ได้นะเวลามีคลิปใหม่คุณจะได้ดูก่อนใครค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปก่อนขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะบ๊ายบาย